ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักทุกวันเลยนะคะ ถ้าจะไม่ผิดมันมีสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า It's raining like ไม่สิ ไม่มี like ต้องเป็น It's raining cats and dog ที่แปลว่าฝนตกหนักใช่ไหมะและเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้องหมาและน้องแมวค่ะ สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Waiting เป็นเกมแนว visualnovel สั้นๆ ก็เป็นเรื่องราวของน้องหมาที่กำลังรอใครบางคนอยู่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องกำลังรอใคร ถ้าเราอยากรู้ก็มาดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ตกลงมาจริงๆด้วย หนาวแฮะ แล้วโค้ทของฉันก็เปียกไปหมดแล้วเนี่ย คงต้องใช้เวลาทั้งวันแน่เลยกว่าจะทำความสะอาดได้หมด แต่ว่าถ้าเอาแต่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คงจะยิ่งแย่ แล้วทีนี้จะไปไหนดีล่ะ ข้างบนต้นไม้เหรอ ไม่ละ แล้วอาจจะลื่นตกลงมาตายก็ได้แบบนั้น ในวันแบบนี้มันไม่ใช่ที่สำหรับแมวนอนเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่เราเป็นแมวเหรอ ไปนอนอยู่บนต้นไม้ คงเป็นแมวแล้วแหละ งั้นก็เหลือตัวเลือกเดียว แมว โอ๊ยตกใจหมดเลย หวังว่าพุ่มไม้ตรงนี้จะทำให้ฉันปลอดภัยนะ คงเป็นแมวแล้วล่ะ มีร้องเมียวด้วย เดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ ใหญ่ๆแฮะ มันจะทำร้ายฉันหรือเปล่านะ อ๋อ อะไรกัน ก็แค่หมาโง่ตัวหนึ่งนี่เอง ฉันว่าฉันรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะตะปบหางฉัน หรือไม่ที่แย่กว่านั้นก็คือทำขนฉันเละไปหมด แต่ว่าทำไมถึงได้ไปยืนตากฝนแบบนั้นล่ะนะ เอ้ย ก็รู้แต่นะว่าทำแบบนี้จะต้องเสียใจ แต่ว่าความสงสัยมันฆ่าแมวนี่นะ เอ้ย จะพันทางตรงนั้นน่ะ ไปทำอะไรตากฝนแบบนั้น นี่อยากให้จับหรือไง จับบอลเหรอ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ให้ตาย ไม่มีบอลที่ไหนทั้งนั้นแหละ อย่าสมองก้อนขนหืมใครพูดนะ อยู่ไหนนะแปลกจังนะ อยู่ข้างล่างนี่ ข้างล่าง อ๋อหวัดดีนะ รู้ไหมว่าเสียงนั่นอยู่ตรงไหนอะมาจากไหนเหรอ ขอโทษนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เข้าใจอะไรเลยสินะเนี่ย หืมเธอจะมาเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นแมวน่ะฮะ ฉันเป็นหมาไงเฮ้ยโอเค เป็นหมา ชื่อวินเทอร์นะ ฉันเป็นหมา เออ รู้ และเธอชื่ออะไรเหรอ เพื่อน ฉันไม่มีหรอก ไม่มีมาหลายปีแล้ว ตลกจังนะ ก็ในเมื่อทั้งหมาทั้งแมวก็ต้องมีชื่อกันหมดสิ แม้แต่ฉันเองก็มี ชื่อวินเทอร์ไง ว้าวเจ้าหน้าเห็บนี่ไม่ได้โง่อย่างที่ฉันคิดแฮะ แต่โง่ยิ่งกว่าที่คิด เอาเป็นงั้นไป <laughs> โอเค คุยกันแค่นี้พอละ ฉันต้องไปต่อละ เธอเองก็ควรจะไปด้วยนะ ถ้าไม่อยากตัวเปียกโชก ฉันขออยู่นี่ดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าฉันไปตอนนี้ คุณแม่อาจจะหาฉันไม่เจออีก โอ้ คุณแม่เหรอ ฉันไม่ได้เจอกับคุณแม่มาหลายวันแล้ว เพราะงั้นฉันจะรออยู่ตรงนี้ จนกว่าคุณแม่จะมา คุณแม่ยังมัดฉันเอาไว้ตรงนี้ ฉันจะได้ไม่หลงหายไปไหนด้วย โอ้ อ๋อ เข้าใจละ อ้ายฉันจะไม่อ้อมค้อมนะวินเทอร์ หมายความว่าไงเหรอ จะไปตรงๆเหรอ ฉันจะบอกว่าฉันเคยเห็นเรื่องแบบนี้แบบเดียวกันมาหลายครั้งละ และมันก็มักจะจบลงแบบเดียวกันเสมอ เธอน่ะอย่าไปตั้งความหวังนักเลยดีกว่า เข้าใจที่พูดไหม เฮ้ น้องงูคงไม่เข้าใจแน่ๆ เธอนี่ตลกจังเลยนะ อยากให้เธอได้เจอกับคุณแม่ของฉันจัง อ๋อ บางทีคุณแม่อาจจะรับเธอไปเลี้ยงด้วยนะ ฉันมีเรื่องอื่นที่ต้องไปทำ เขาไม่มาติดแหงกอยู่ตรงนี้ดีกว่า ฉันอยากไปไหนฉันก็จะไป และฉันจะไม่ขอถูกผูกมัดด้วยเชือกงี่เง่าไปจนตาย ไอ้เชือกที่เธอเรียกว่าปลอกคอนั่นน่ะ ปลอกคอของฉันเหรอ เธอไม่ชอบเหรอ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอกนะวินเทอร์ แต่ว่าฉันแน่ใจว่ามันก็คงจะทำให้รู้สึกอึดอัดหรือคันๆใช่ไหมล่ะ ทำไมเธอไม่ให้ฉันช่วยเอามันออกให้กับเธอซะหน่อย อย่าแตะปลอกคอของฉันนะ นี่น่ะ มีชื่อของคุณแม่แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้วย ฉันต้องเก็บเอาไว้ให้ดีๆ คุณแม่จะได้หาฉันได้เจออีก แต่ว่านะวินเทอร์ หยุดเลยนะ ขอโทษที ฉันไม่ชอบที่เธอพูดหรือทำแบบนั้นเลยนะ แต่ว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ไหม ฉันไม่ต้องการเพื่อนหรอกนะ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ ก็ไปเที่ยวที่นู่นที่นั่นที่นี่ แล้วก็กินอะไรที่มันอร่อยอร่อยจนน่าเซอร์ไพรส์จากถังขยะ อ๋อ นับรวมเรื่องที่ต้องมายืนตากฝนแบบนี้ด้วย เพราะว่าพวกเราก็ยังทำอยู่ และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉัน ฟังดูเหงานะ ไม่ได้เหงาซะหน่อย ฉันชอบใช้ชีวิตแบบนี้ เสาหลักโดดเดี่ยว ยังไงมันก็ดีกว่าแบบนี้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ตลกจังนะ เออ ก็ได้ ยอมรับก็ได้ว่าเหงานิดหน่อย แต่ว่าความเหงาแบบนี้น่ะ มันก็ถือว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับอิสระ เพราะงั้นฉันคิดว่าคงไม่มีทางเลือก <laughs> พูดจาแมวแมวดีนะ เธอน่ะมีทางเลือกเสมอนั่นแหละ เธอก็แค่กลัวที่จะเลือกมัน ไอ้ เธอไม่ได้เข้าใจอะไรเลยวินเทอร์ เธอรู้หรือเปล่าล่ะว่าความเหงามันคืออะไรพนันได้เลยว่าเธอคงไม่รู้เลยสินะ ก็คงจะได้กินอาหารอุ่นๆอร่อยๆได้มีครอบครัวที่แสนรักฮะก็คงจะดีแล้วล่ะที่แม่ของเธอทิ้งเธอเอาไว้แบบนี้เธอจะได้เรียนรู้จักความเหงาซะมั่ง อุ๊ย วินเทอร์คือว่าฉันเป็นหมาดื้อเหรออะไรนะเพราะแบบนั้นแม่ถึงได้ไม่ต้องการฉันเหรอ ฉันนึกว่าฉันเป็นเด็กดีแล้วนะ ฉันทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว ฉันทักทายคุณแม่ทุกครั้งที่คุณแม่กลับมาบ้าน ฉันเห่าทุกอย่างเพราะงั้นคุณแม่จะได้ไม่ต้องกลัว น้อง ถ้างั้นแล้วทำไม ฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ คุณแม่ไปไหน เธอพูดถูกแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันรู้สึกเหงา และฉัน ไม่ชอบมันเลยสักนิดเดียว ฉันอยากไปหาคุณแม่ ฉันอยากกลับบ้าน เพื่อนรักเธอช่วยซื่อสัตย์กับฉันได้ไหมเธอเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจได้ ช่วยบอกฉันทีเถอะ ว่าคุณแม่ จะกลับมาหาฉันไหม เธอจะต้องกลับมาหรือว่าเธอจะไม่กลับมา โอ้ย จุกไปหมดแล้วอะแต่ว่า ตามสถานการณ์คือ เขาไม่กลับมาหลายวันแล้วอะ เราก็ควรจะบอกความจริงเขาป่ะถึงมันจะเจ็บปวด ไม่อะวินเทอร์ ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลับมาหรอกนะ ฉันเสียใจด้วย งั้นฉันขอถามเธอเรื่องอื่นด้วยนะ ฉันจะต้องอยู่โดดเดี่ยวตลอดไปไหม ฉันก็ไม่รู้นะ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันบอกได้นั่นก็คือ บนโลกใบนี้น่ะไม่มีใครเกิดมาเพื่อที่จะอยู่เพียงลำพังหรอกนะ เธอมีตัวเลือกเสมอนี่จริงไหม ดูเหมือนว่าฝนเริ่มซาละ อาหารที่กองขยะเนี่ยมันไม่ได้กินได้ด้วยตัวเองหรอกนะรู้ใช่ไหม เฮ้ย จะมาไหม อย่าปล่อยให้เพื่อนใหม่ต้องรอเก้อสิ นั่นสินะนำทางไปเลยเพื่อน รู้อะไรมะ บางทีฉันอาจจะสามารถชิน กับการมีเพื่อนแบบนี้ก็ได้ ต่อไป ไม่อยากเลือกเลย เธออาจจะกลับมาก็ได้มั้ง ไม่รู้สิ ไม่มีทางรู้ได้หรอก ถ้าอย่างนั้น ต่อให้มีโอกาสเพียงเล็กน้อย ที่คุณแม่จะกลับมา ฉันก็จะรอคุณแม่ ฉันไม่อยากที่จะทิ้งคุณแม่เอาไว้ ฉันไม่อยากให้คุณแม่ต้องเหงา ไม่เอาน่าวินเทอร์ เธออยู่ที่นี่มาตั้งหลายวันแล้วนะ ที่นี่ไม่มีอะไรให้เธอหรอก แค่ไปด้วยกันเถอะนะ โอเค วินเทอร์ ไม่เอาน่า จะมาเน่าตายอยู่ตรงนี้หรือไง ตลอดทั้งชีวิตน่ะ วินเทอร์ ไอหมาบ้า ไอหมาโง่ ถ้าเกิดว่าการเน่าอยู่ที่นี่หมายถึง สักวันหนึ่ง ต่อให้ฉันจะต้องแก่ตัวลง หรือร่างกายอ่อนแอ และทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว คุณแม่ก็อาจจะกลับมาหาฉัน ในตอนที่คุณแม่รู้สึกเหงาและหวาดกลัว ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะขอเป็นหมาโง่ดีกว่านะ เออ ก็ได้ ลาขาด นี่ ฉันชอบคุยกับเธอนะ สัญญากับฉันได้ไหม ว่าเธอจะเป็นเพื่อนกับทุกคนทุกตัวที่เธอเจอนับจากนี้ไปน่ะ ตกลงนะ ฉันสัญญา เราว่าเราคงไม่ต้องพูดความรู้สึกเกี่ยวกับเกมนี้แล้วล่ะ น้ำตามาทุกแมะเลย มันจุกมากเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม The Waiting ถึงมันจะสั้นๆ แต่ทำเอาเราจุกมากมากเลยเนาะ ใครก็ตามที่ คิดจะเลี้ยงน้องหมา ถ้ายังไม่พร้อม ไม่สิ ไม่ใช่แค่น้องหมา แต่ว่าทั้งน้องหมาทั้งน้องแมว ถ้ายังไม่พร้อมห้ามเลี้ยงเด็ดขาด และถ้าเกิดว่าใครเลี้ยง แล้วเลี้ยงไม่ไหว แล้วคิดจะเอาไปทิ้ง ขอให้ผีหลอกทั้งบ้าน ถ้าเกิดว่าเลี้ยงไม่ไหวจริงๆ ก็หาคนรับเลี้ยงเถอะค่ะ หรือไปที่ที่ ไม่รู้ว่า ศูนย์ ที่เขารับเลี้ยงสุนัขเขาจะสามารถรับให้ได้ไหม แต่ว่าห้ามเอาน้องไปปล่อยจรจัดแบบนี้เด็ดขาด เพราะ พวกน้องอ่ะ ถ้า พวกน้องเขารักเราแล้วอ่ะ เขาไม่คิดจะไปไหนกันเลย เห็นปะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย